ฝันเห็นไดโนเสาร์ ใครที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ ก็ลองดูข้อมูลหรือความเห็นของคนอื่นประกอบด้วย ว่าสมควรหรือไม่อย่างไร ระวังจะมีปัญหาความขัดแย้งกับคนใกล้ชิด โชคดีจะเกิดขึ้นจากคนที่คุณไปช่วยเหลือ ความรัก คุณควรระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง และกับเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ละแวกเดียวกัน อยากได้บุตรหลาน ต้องขยันมีเพศสัมพันธ์ให้บ่อยครั้ง จึงจะสมหวัง คนที่คุณแอบชอบอยู่ เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังแอบชอบเขา ดวงการเงินการงาน รายจ่ายส่วนใหญ่ที่เสียไป เป็นเพราะคนอื่นมาขอความช่วยเหลือ ต้องพิจารณาไตร่ตรองให้ดีๆ ทุนรอนที่สะสมไว้ จะถูกนำออกมาใช้เพื่อลงทุนการค้าบางอย่าง แต่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี เงินทองที่มีอยู่ให้ระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยเสียบ้าง อย่าใช้จ่ายเกินตัวลืมตัว เพราะผลที่ได้รับคือการมีหนี้สิน เลขนำโชค 0 9 1 7 6 3 9 5 0 7 4 8 9 1 6
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ